Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วครับ กับเกม Noctilucent นะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็น Noctilucent นะครับ ก็เป็นเกมMMORPG Turn Based นะครับ 2D นะครับ เป็นแนวเรท18 บวกนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นตัวละครผู้ชายล้วนนะครับ มันจะเหมาะกับ ผู้หญิงที่ชอบตัวละครผู้ชายล้วนๆนะครับ ก็ มีด้วยกัน 4 ภาษาให้เลือกนะครับ มีไต้หวัน ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษา เกาหลี ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมถนัดภาษาญี่ปุ่นก็เลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี main story นะครับ กรณีที่อยากไป main story เรื่อยๆนะครับ ก็ สู้ตบสู้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีการ ใช้ ให้การป้องกันนะครับ ในการผ่านด่านด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ จะมาแจ้งให้ทราบ หรือว่าถ้ามีบั๊กนะครับ ทางเกมเขาก็จะแก้ไขทันทีนะครับ เหมือนเมื่อเช้านะครับเขาแก้ไขทันทีนะครับ แต่ทำไมมันโดดน้อยจังเลย เรามี ซ้ายมือก็ save mode นะครับ แล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไปนะครับ
次はいつ？
โอ้โห ก็18บวกเกินครับ <laughs> ข้ามครับ ไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะครับ โอ้โห ลง YouTube จะไม่ปิ้วแล้วครับเนี่ย ก็มีธาตุนะครับ ไฟ น้ำ ดิน แล้วก็ลมนะครับ ก็แพ้ตามธาตุทั่วไปเลยนะครับ ก็คือ น้ำชนะไฟนะ ไฟแพ้ลม ลมแพ้ดินนะครับ โอ้โห นี้เลย ผม ก็แอปเกมนี้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ในแอป Cube นะครับ COO นะครับ อ๋อมากับตัวนะครับ พืช เพชโชไก่ ไอ้ยะ ยาวมาภาค เป็นภาพ18บวกนะครับ เขียวไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ
こんにちは。
เฮ้ย
おや、
เขียวคือ5ดาว
見ない顔だね。旅人かい？
ไดโนโนะนะครับโอ้ R
新聞なんてどうかな。
เป็นเขียวคือ R นะครับ แค่หนึ่งครั้งเหรอ นะครับ แตกต่างกันยังไงครับเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับ ออกเป็นสีเหลืองนะครับ เด้งลงปุ๊บ SSR เหรอเฮ้ย เมื่อกี้ R นี่ก็ต้องเป็น SR
やあ、ちょうど麦畑から帰るところだったんだ。
โอ้โห ภาษาแอคชั่นพูดเหมือน
一緒にどうだい？
SSR แล้วเมสครับ จัดปาร์ตี้นะครับ ก็ตัวละครใส่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้แล้วกดนะครับ ออกไปครับเมนู Story กด Go
うっとうしいな。はっ。
เหมือนภาพวาดเพลงนะ ภาพวาดเพลงตอนแรกโอ้แล้วออจอเลย ตัวย่อนะไม่พูดคำเต็มนะคำหยาบ
うん。
เชด
これで仕事は終わり
เกมแรกทำให้ผมตกใจนะ
と。
อะไรอ๋อแจ้งเตือนครับ รับของครับ รับของ กลับออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เก็บของครับรับของ ว้าวโอ้21อันเลยเหรอ ไปครับไม่เสียเวลาเห็นละ ตัวนี้ดีไหมนะ ดาววิโรสดาวโรสนะครับ อันนี้ ใช้1,000นะครับ อันนี้ใช้อะไร2โอ้มีเหรียญเงินเหรียญทองเหรอ ไปกันครับใช้ดอกไม้ก่อนมันมีใช้ดอกไม้อย่างเดียว เฮ้ยซื้อดามาตัวนึงครับ แสงสีแบบนี้ใช่เลย งานมีใบหนึ่ง
よう、今調べてることがあるんだが、
SR บวกก็มี
ちょっと話いいか。
SR บวกเหรอ
今までいろんな場所を見て回ってきたけどな。
นี่ครับ SR
安心して俺についてくるといい。
ไม่อยากเทเลย เซพา วอริเออร์นะครับ SR เป็นเศษเหรอ ตัวละครนะครับเป็นเปเป้นะครับ R เป็นเบรียนนะครับ ชาลินนะครับ R นกพูดได้เหรอ เป็นเศษนะแล้วก็ไลท์นะครับ
すみません。うちの坊ちゃんを見かけませんでした。
อันนี้ได้อะไรเป็น SR นะครับ เบเรียนนะครับ ได้อีก โลหนึ่งนะครับ ไปครับ อ๋อแสงไม่ขึ้น แสงว่าไม่ได้อะไรเลยว่าใช่ โอ้ได้ SR นะครับข้ามนะครับ ก่อน ได้น้องเมย์นะครับ
ねえ、競技場に挑戦してみない？
โอ้โหชุด
君ならきっといけるよ。
SR บวกนะครับ
すみません。ここから一番近い図書館、
มีเจนนะครับ
どこでしょう？
ได้กาชามาเพิ่ม10 อัน 1,000แล้ว เอ้าทำไม900นี่1,000โอ้โห แยกกล่องดีๆเลย มี3สกุลเงินเลยเหรอ ปึ๊บโอ้ไม่น่าจะได้ครับดูแล้ว ว่าแล้วเชียวได้ SR นะ อือหือ ได้ชูรอนนะครับ อือหือ จัดทีมดูดีกว่า ไหนล่ะ กดนี่นะครับขวาบนสุดแล้วก็ปาร์ตี้ จัดอัตโนมัติ ลองไปตีดูสักตาก็ได้ครับ ไหนล่ะ story กดเข้านี่ปั๊บแล้วไป story ไปครับ ให้เพื่อนมาช่วยสู้นะครับ ถ้าเป็น98บวกแล้วก็จะมีแบบเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ
怖いなら目を閉じてろ。
กด auto ได้ไหมได้ครับ
ライオン。
ステージに飛び交う花々は勝利の祝福だよ。
โอ้โหง่ายไหมครับ ก็ มาลองเล่นกันดูได้นะครับว่าใครจะได้ตัวละครเท่ๆตัวละครเก่งๆนะก็ มีอะไรก็สอบถามได้ครับตรงไหน skill คนไหนไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบปัญหาให้นะครับก็เจอกันในเกมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้าครับ